สวัสดีครับอ่าวันนี้พบกับ Here Kim อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมจะนำเสนอรถหนึ่งคันนะครับ ที่เหมาะกับยุคปัจจุบันในยุคน้ำมันที่แพงนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่ ใช้ในเมืองคล่องตัวและประหยัดน้ำมันนะครับ ตอบโจทย์กับคนในเมือง หรือจะขับออกนอกเมืองท่องเที่ยวก็ได้นะครับ ใช้สอยได้เป็นประโยชน์มากๆนะครับ คันนี้เป็นจากค่าย เอ็ม จี นะครับ รุ่น เอ็ม จี สาม นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรถขนาดเล็กเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ประหยัดน้ำมันตอบโจทย์คนในเมืองแน่นอนครับ คันนี้สีแดงนะครับ เดิมโรงงานหลังคาสีดำคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ประกันศูนย์เหลือๆนะครับ คันนี้สวย สวยมากๆครับ รถใหม่นะครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องครับว่า เอ็ม จี สาม มีอะไรบ้างครับ ครับ หลังจากเปิดห้องเครื่องมานะครับ เอ็ม จี สาม คันนี้นะครับ เป็นตัว Minor Change นะครับ เป็นตัว Minor Change แล้ว ตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ ดี วี วี ที นะครับ เป็นเครื่องยนต์ของ เอ็ม จี เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ อย่างที่บอกครับ คันนี้คล่องตัวนะ เป็นรถ ห้า ประตูที่เหมาะกับตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันที่ยุคน้ำมันแพงนะครับ อ่าเราเปิดมาห้องเครื่องนะครับ คันนี้ใหม่มากๆนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด รถปีเดียวนะครับ น็อตไม่มีการขยับนะครับ ไม่มีเกิดอุบัติเหตุใดๆนะครับ เครื่องยนต์เดิม ตะเข็บเดิม หัวน็อตเดิมนะครับ หลังจากเราเข้ามา ห้องโดยสารนะครับ เจ้า เอ็ม จี เอ็ม จี สาม Minor Change ตัวนี้นะครับ สิ่งที่โดดเด่นมากๆเลยคือไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ กิโลเท่านั้นนะครับ น้อยมากๆนะครับ สิ่งที่เจออันดับต่อไปก็คือการดีไซน์นะครับ ห้องโดยสารกระชับกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับ คล่องตัวในการขับในเมืองนะครับ แล้วก็นอกเมืองก็ได้นะครับ คันนี้ประหยัดน้ำมัน ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆนะครับ ตอบโจทย์นะครับเรามาเริ่มที่เบาะนะ เบาะเนี่ยเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมจากโรงงานนะฮะ ฟอนต์วิทยุเดิมจากโรงงาน คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ กระจกปรับไฟฟ้านะฮะ แต่ที่โดดเด่นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเบาะตอนหลังสามารถพับลงมาได้นะครับสำหรับเพื่อเก็บสัมภาระนะครับ เหมาะสำหรับ การเดินทางนะครับ หรือเก็บสัมภาระที่เยอะๆได้นะครับ ความจุค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับ คันนี้นะครับสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ มีไฟแนนซ์รองรับให้กับลูกค้านะครับ หรือจะลูกค้าจะซื้อสดก็ยินดีมากๆนะครับ เต็นท์ Open Road ของเรานะครับ Open Road Thailand นะครับ เราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ฝั่งขาเข้า หรือมาไม่ถูกยังไง add ไลน์มาที่ at Open Road Thailand นะครับ หรือติดต่อทางช่องทางเพจ Open Road Thailand นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ YouTube Channel ชื่อ Open Road Thailand หรือติดต่อช่องทางทางสื่อต่างๆของ Open Road ได้เลย สุดท้ายนี้ฝากให้ลูกค้ากดติดตามหรือกด Subscribe สบกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา เราสัญญาว่าจะนำรถดีๆ มาให้แก่ลูกค้านะครับ แล้วก็นำเสนอให้แก่ลูกค้าทุกๆวันนะครับ ทางของเรานะครับ เปิดทำการทุกวันไม่มีวันหยุดนะครับ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งนะครับ ยินดีให้บริการแก่ลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับวันนี้ Here Kim ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา Open Road Thailand รับซื้อด้วยหัวใจ สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้า และ ศูนย์ หก ห้า หก เจ็ด หก แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด หรือสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนได้เลยค่ะ คิดถึงรถ คิดถึงเรา Open Road Thailand